สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเนื้อหาจากหนังสือเล่มหนึ่ง ที่แค่ชื่อก็น่าสนใจมากๆแล้วนะคะ วิชาคนตัวเล็กหรือ Small Rules ค่ะ
ครับผม เขียนโดยคุณพูนลาภอุทัยเลิศอรุณ จากสำนักพิมพ์ วีเลิรน์
พอเห็นชื่อหนังสือแล้วคำถามแรกที่ผุดขึ้นมาในหัวเลยก็คือ แล้วอะไรล่ะ คืออาวุธที่ดีที่สุดของคนธรรมดาธรรมดาแบบเรา ที่อาจจะไม่ได้มีแต้มต่อในชีวิตมากมายนัก
เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ แล้วความพิเศษของหนังสือเล่มนี้คือมันไม่ได้ให้คำตอบแบบทฤษฎีสวยๆเลย
อ๋อเหรอคะ
ครับ แต่มันคือบทสรุปที่กลั่นออกมาจาก จะเรียกว่าเลือดเนื้อหยาดเหงื่อและประสบการณ์จริงของผู้เขียนเลย ในฐานะที่เขาเป็นผู้ก่อตั้งสำนักพิมพ์วีเลิรน์
โห จากประสบการณ์ตรงเลย
ใช่ครับ คือปั้นธุรกิจจากศูนย์จนมียอดขายหนังสือกว่า 10 ล้านเล่ม เพราะฉะนั้นการคุยกันของเราวันนี้มันเลยเหมือนการเข้าไปสกัดเอาเคล็ดวิชาที่ผ่านการทดสอบในสนามจริงมาแล้ว
เพื่อมาดูกันว่าคนตัวเล็กอย่างเราเราจะพลิกเกมในสนามที่ดูเหมือนจะเสียเปรียบนี้ได้ยังไง
ใช่เลยครับ
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่วิชาแรกเลยดีกว่า ที่อ่านแล้วต้องแบบต้องหยุดคิดเลย คือแนวคิดที่บอกว่าจงขอบคุณข้อจำกัด
ครับผม
คือฟังครั้งแรกมันขัดใจมากเลยนะคะ ปกติเราจะบ่นกันตลอดว่าไม่มีเงิน ไม่มี connection ทุกอย่างมันเลยยากไปหมด แต่หนังสือกลับบอกให้เราไปขอบคุณมันเนี่ยนะ
เข้าใจเลยครับ มันสวนทางกับความรู้สึกเรามาก ๆ ที่จะมองว่าข้อจำกัดเป็นศัตรู
ใช่ค่ะ มันเหมือนหาข้ออ้างให้ตัวเองยอมแพ้หรือเปล่า
แต่แก่นของมันลึกซึ้งกว่านั้นมากครับ ในหนังสือเขาอธิบายว่า limitations เท่ากับ latent power
ข้อจำกัดเท่ากับพลังที่ซ่อนอยู่
ใช่ครับ คือลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าเรามีเงินทุนไม่จำกัด อยากทำอะไรก็แค่ทุ่มเงินลงไป เราอาจจะไม่ได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์เลยก็ได้ ก็แค่จ้างคนเก่งๆ ใช้ของแพงๆ แล้วก็จบ
ก็จริงค่ะ เหมือนเดินตามสู่สำเร็จไปเรื่อยๆ
ใช่เลย แต่พอเราไม่มีเงิน ไม่มีทรัพยากรพวกนั้นปุ๊บ สมองเราจะถูกบีบให้ทำงานในโหมดที่ต่างออกไปเลย
อืม
มันจะเริ่มตั้งคำถามว่า แล้วเราจะทำสิ่งนี้ให้เกิดขึ้นได้ยังไงด้วยของที่เรามีอยู่ตอนนี้ จุดนี้แหละครับที่ความคิดสร้างสรรค์จริง ๆ มันจะระเบิดออกมา
ในหนังสือเขามีการเปรียบเทียบเรื่องร้านกาแฟใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เปรียบเทียบได้เห็นภาพมากระหว่างร้านกาแฟแบรนด์ยักษ์ใหญ่กับร้านกาแฟเล็ก ๆ ในซอย
อ๋อ จำได้แล้วค่ะ ร้านใหญ่มีงบมหาศาล ตกแต่งร้านเหมือนกันทุกที่ใช้สูตรเดียวกันเป๊ะ
เพราะกลัวพลาด กลัวกระทบแบรนด์ใหญ่
ๆ ใช่ใช่คือเล่นแบบปลอดภัยไว้ก่อน
ถูกต้องครับ แต่ร้านกาแฟของคนตัวเล็กล่ะ เขามีงบจำกัดมาก จะไปจ้างนักออกแบบดัง ๆ ก็ไม่ได้ เครื่องชงกาแฟราคาหลายล้านก็ไม่ไหว
อืม
ข้อจำกัดพวกนี้แหละครับ ที่บังคับให้เจ้าของต้องลงมือเองทุกอย่าง เขาต้องใช้ความรักกับไอเดียเป็นทุนแทนเงิน
อาจจะไปเลือกเฟอร์นิเจอร์มือสองมาทาสีเอง
ใช่เลยครับ จัดร้านในมุมที่ไม่มีใครเหมือน ไปคัดเมล็ดกาแฟจากไร่เล็ก ๆ ที่คนไม่ค่อยรู้จักแต่คุณภาพสุดยอด เรื่องราวพวกนี้แหละครับ ที่มันสร้างเสน่ห์ที่แบรนด์ใหญ่ใช้เงินซื้อไม่ได้เลย
พอฟังแบบนี้แล้วมันเปลี่ยนมุมมองไปเลยนะคะ แปลว่าถ้าวันนี้เราไม่มีเส้นสาย ไม่รู้จักใครเลย มันก็ไม่ใช่จุดจบ
ไม่ใช่เลยครับ
แต่มันคือโอกาสให้เราสร้างความน่าเชื่อถือขึ้นมาด้วยฝีมือของเราล้วนๆ
เป๊ะเลยครับ คนจะยอมรับเราเพราะผลงานไม่ใช่เพราะนามสกุล
หรือถ้าไม่มีเงินทุน มันก็คือการบังคับให้เราต้องฉลาดขึ้น ต้องคิดให้มากขึ้น
ถูกต้องครับ ต้องหา partner ต้องสร้างโอกาสด้วยตัวเอง แทนที่จะนั่งรอให้ใครมาให้ ข้อจำกัดไม่ใช่กำแพง แต่มันคือสนามเด็กเล่นของความคิดสร้างสรรค์ชัด
โอเคค่ะ เข้าใจเลยว่าข้อจำกัดมันบีบให้เราต้องเค้นของดีออกมา แต่มันก็มีคำถามต่อนะคะว่า ถ้าเราสร้างของดีสุดๆขึ้นมาได้แล้ว แต่หน้าตามันบ้านๆ ไม่มีใครสนใจเลยเนี่ย ความพยายามทั้งหมดก็อาจจะสูญเปล่าหรือเปล่าคะ
มาถึงประเด็นที่เจ็บแต่จริงแล้วสินะครับ
มันเชื่อมกับอีกหัวข้อหนึ่งในหนังสือเลยที่บอกว่า จงตัดสินใจหนังสือจากหน้าปก
โหหัวเราะเบาๆ ประโยคนี้มันทิ่มแทงใจดำคนที่เชื่อว่าของดีไม่ต้องโปรโมทมากเลยนะ
ใช่เลยค่ะ เราถูกสอนมาตลอดว่า อย่าตัดสินหนังสือจากปก แต่ผู้เขียนซึ่งอยู่ในวงการทำหนังสือมาทั้งชีวิต กลับบอกให้ทำตรงกันข้าม
เขาบอกว่าในโลกความเป็นจริงเปลือกนอกมันสำคัญมาก
เพราะมันเป็นประตูบานแรก ถ้าประตูไม่น่าเปิดใครจะอยากเข้าไปดูล่ะคะว่าข้างในมีอะไรดี
สิ่งที่ผมชอบมากคือ หนังสือไม่ได้แค่บอกว่าเปลือกนอกสำคัญนะ แล้วก็จบ แต่เขาให้เครื่องมือที่คมมาก แล้วก็เอาไปใช้ได้จริงมาด้วย เขาเรียกมันว่าแบบทดสอบรถไฟฟ้า
แบบทดสอบรถไฟฟ้า
ครับ The Electric Train Test คอนเซปต์มันง่ายและทรงพลังมาก คือก่อนจะสร้างอะไรก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นชื่อสินค้าปกหนังสือ หรือแม้แต่โปรไฟล์สมัครงานของเรา ให้ลองจินตนาการภาพนี้
ค่ะ
ถ้ามีคนกำลังใช้สินค้าของเรา หรือโชว์โปรไฟล์ของเราอยู่บนรถไฟฟ้าที่คนแน่น ๆ เขาจะรู้สึกอย่างไร
นึกภาพตามแล้วเห็นชัดเลย ถ้าเขารู้สึกเท่ รู้สึกฉลาด เขาก็อยากโชว์ แต่ถ้าเขารู้สึกอาย เขาก็จะรีบซ่อน
ใช่เลยครับ ในหนังสือเล่าเคสที่น่าสนใจมาก เขาเกือบจะตั้งชื่อหนังสือเล่มหนึ่งว่า เทคนิคจัดการหนี้บัตรเครดิต ซึ่งก็ตรงไปตรงมาดี
ค่ะ ตรงมาก
แต่พอทีมงานลองใช้แบบทดสอบรถไฟฟ้า จินตนาการว่าตัวเองถือหนังสือชื่อนี้อยู่บนรถไฟฟ้า โอ้โห ไม่มีใครอยากให้คนอื่นรู้ว่าตัวเองกำลังมีปัญหาการเงินแน่
มันรู้สึกน่าอายจริง ๆ ด้วย
ๆ ใช่ครับ เขาก็เลยต้องกลับไปคิดใหม่ทั้งหมด จนได้ชื่อที่ทำให้คนอ่านรู้สึกดีกับตัวเองมากขึ้น อย่างเช่น ปลดล็อกอิสรภาพทางการเงิน อะไรทำนองนั้น มันเปลี่ยนจากสัญญาณที่บอกว่าฉันมีปัญหา เป็นฉันกำลังพัฒนาตัวเองทันทีเลย
โห นี่มันลึกกว่าแค่เรื่องการออกแบบสวยๆ แล้วนะคะ มันคือเรื่องจิตวิทยาเลย ที่เรียกว่า social signaling หรือการส่งสัญญาณทางสังคมหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ คนเราเลือกใช้ของเพื่อบอกตัวตนบางอย่างของเราสำหรับคนตัวเล็กที่ไม่มีงบการตลาดไปจ้างพรีเซนเตอร์ดัง ๆ นี่คืออาวุธที่สำคัญที่สุดเลย
เราต้องออกแบบสินค้าหรือบริการของเราให้มันน่าอวด
ถูกต้องทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าการใช้ของของเรา มันช่วยยกระดับภาพลักษณ์ของเขาได้ เมื่อนั้นลูกค้าจะกลายเป็นนักการตลาดให้เราเอง โดยที่เราไม่ต้องเสียเงินเลย
พอฟังเรื่องแบบทดสอบรถไฟฟ้าแล้วเพิ่งนึกออกเลยว่าทำไมแบรนด์เล็กๆ บางแบรนด์ถึงยอมทำแพคเกจจิ้งที่ดูต้นทุนสูง เพราะมันไม่ใช่แค่กล่อง แต่มันคือสิ่งที่คนอยากจะถ่ายรูปอวดลงโซเชียล
ใช่เลยครับ หรืออย่างหน้าปกคลิป YouTube thumbnail ก็เหมือนกัน ถ้ามันดูฉลาด ดูน่าสนใจ คนก็จะกล้าแชร์
มันคือหลักการเดียวกันเลย
ถูกต้องครับ แม้กระทั่งเรซูเม่สมัครงานของเรา ลองถามตัวเองว่า ถ้า HR เห็นโปรไฟล์เราแว็บแรก มันส่งสัญญาณว่าเราเป็นคนมีคลาส และฉลาดหรือเปล่า ทั้งหมดนี้คือการคิดเผื่อไปอีกขั้นถึงความรู้สึกของผู้ใช้ครับ
โอเคค่ะ ตอนนี้เรามีทั้งความคิดสร้างสรรค์ที่เกิดจากข้อจำกัด มีทั้งกลยุทธ์การตลาดที่ทำให้ของของเราน่าอวดแล้ว แต่ทั้งหมดนี้จะไม่มีความหมายเลยถ้าเจออุปสรรคใหญ่ ๆ แล้วใจเราฝ่อไปซะก่อน
ครับผม
ซึ่งก็นำมาสู่วิชาข้อที่ 3 ที่ส่วนตัวคิดว่าดุดันและน่าจดจำที่สุดในเล่มแล้วค่ะ คือจงสู้แบบ Honey Badger
ฮันนี่แบดเจอร์ สัตว์ตัวเล็ก ๆ ที่ชื่อดูน่ารัก แต่ความจริงคือตรงกันข้ามเลย
ตรงข้ามแบบสุดขั้วเลยค่ะ ในหนังสือบรรยายสรรพคุณมันไว้ได้มันมาก คือมันเป็นสัตว์ตัวเล็กที่ไม่กลัวใครทั้งสิ้น พร้อมบวกกับสิงโตได้
กินงูเห่าเป็นอาหารว่าง
ใช่ค่ะ แต่จุดที่พีคที่สุดคือ บางครั้งมันโดนงูพิษกัดจนสลบไป พอพิษเริ่มสลาย มันตื่นขึ้นมา สิ่งแรกที่มันทำคือ ลุกขึ้นไปกินซากงูตัวนั้นต่อ
โอ้โห นี่คือภาพของคำว่าฆ่าไม่ตายที่ชัดเจนที่สุดเลย
ใช่เลยค่ะ มันคือวิธีคิดสำหรับคนตัวเล็กที่ไม่มีอะไรจะเสีย เมื่อเจอปัญหาหรือความล้มเหลวที่หนักหนา ให้มองว่ามันคืออาหารของเรา คือบทเรียนที่เราต้องกินมันเข้าไปเพื่อเติบโต
ล้มแล้วก็แค่ลุกขึ้นมาสู้ต่อแบบไม่เกรงกลัว
ไม่ต้องมีฟอร์มอะไรต้องรักษา
แต่การสู้แบบไม่กลัวตายอย่างเดียวอาจจะกลายเป็นการสู้แบบมุทะลุได้นะครับ ซึ่งหนังสือก็ฉลาดมากที่ใส่แนวคิดอีกข้อหนึ่งเข้ามาประกบคู่กัน นั่นคือ อย่าโดนล้างสมอง
Don't get brainwashed.
ครับ ประเด็นนี้สำคัญมาก เพราะมันคือการบอกว่าก่อนจะสู้แบบ Honey Badger คุณต้องแน่ใจก่อนว่า คุณกำลังสู้อยู่ในเกมที่ถูกต้อง
เกมที่ถูกต้องหมายความว่าอย่างไงคะ ใช่เรื่องที่เขาพูดถึงกฎของคนตัวใหญ่หรือ Big Rules หรือเปล่า
ใช่เลยครับ ในสังคมของเรามันเต็มไปด้วยกฎของคนตัวใหญ่ ที่ถูกตั้งขึ้นมาเพื่อเอื้อประโยชน์ให้กับคนที่มีทรัพยากรอยู่แล้ว
เช่น
ต้องเรียนจบจากมหาวิทยาลัยท็อปๆถึงจะได้งานดี
ต้องไต่เต้าในองค์กรใหญ่ ๆ ถึงจะเรียกว่าประสบความสำเร็จ
ต้องมีบ้านมีรถก่อนอายุ 30 กฎพวกนี้มันครอบงำความคิดเราอยู่ตลอดเวลาเลยครับ
เหมือนเป็นเส้นทางสำเร็จรูปที่สังคมบอกว่าถ้าเดินตามนี้แล้วจะปลอดภัย
แต่ปัญหาคือ เส้นทางนั้นมันแออัด และเต็มไปด้วยการแข่งขันที่ดุเดือด ซึ่งคนตัวเล็กมักจะเสียเปรียบเสมอ
อืม
วิชาคนตัวเล็กหรือ Small Rules เลยสอนให้เราตั้งคำถามกับกฎใหญ่เหล่านั้น แล้วหันมาสร้างกฎเล็กๆ ของเราเอง
ก็คือการวิ่งตามจังหวะของตัวเอง ไม่ใช่จังหวะที่คนอื่นกำหนด
ถูกต้องครับ คนตัวเล็กจะชนะได้ไม่ใช่ด้วยการพยายามเอาชนะคนตัวใหญ่ในเกมของเขา แต่ด้วยการสร้างสนามของตัวเองขึ้นมา แล้วใช้ความดุดันแบบ Honey Badger ในสนามนั้น
เข้าใจแล้ว คือเราต้องเลือกสมรภูมิที่เราได้เปรียบก่อน แล้วค่อยสู้สุดชีวิตในสนามนั้น เหมือนร้านกาแฟเล็กๆ ที่ไม่ไปแข่งเรื่องราคากับแบรนด์ใหญ่ แต่สร้างสนามของตัวเองขึ้นมาด้วยเสน่ห์และเรื่องราว
นั่นคือแก่นของมันเลยครับ สู้ให้สุด แต่สู้ในสนามที่เราเป็นคนเลือกเอง ไม่ใช่สนามที่คนอื่นขีดไว้ให้เราเดิน
พอคุยกันมาถึงตรงนี้แล้วรู้สึกเลยว่า ที่เราหยิบมาคุยกันเป็นแค่น้ำจิ้มจริง ๆ จากทั้งหมด 33 วิธีคิดในหนังสือเลยนะคะ
ใช่เลยครับ แต่ละข้อก็มีเรื่องเล่าเบื้องหลังที่สนุกและให้แง่คิดเยอะมาก
เสน่ห์ที่แท้จริงของหนังสือเล่มนี้ อาจจะไม่ใช่แค่ข้อสรุปคมๆ แต่คือการที่เราได้สัมผัสเรื่องราวการล้มจริงเจ็บจริงของผู้เขียน
ถูกต้องครับ มันทำให้ทุกเคล็ดวิชาดูมีชีวิต แล้วก็ให้พลังใจกับเราได้อย่างไม่น่าเชื่อเลย หนังสือเล่มนี้เลยเป็นเหมือนทั้งคู่มือ และเพื่อนที่คอยกระซิบข้างหูเราในวันที่รู้สึกว่าอุปสรรคมันใหญ่เกินไปจริง ๆ
ใช่เลยค่ะสำหรับใครที่ฟังแล้วอยากไปสัมผัสพลังนั้นด้วยตัวเอง ก็ขอแนะนำเลยนะคะ หนังสือวิชาคนตัวเล็ก Small Rules เขียนโดยคุณพูนลาภ อุทัยเลิศอรุณ จากสำนักพิมพ์วีเลิรน์ค่ะ
ครับผม การสนับสนุนหนังสือต้นฉบับ นอกจากได้ความรู้เต็มๆแล้ว ยังเป็นการให้กำลังใจผู้สร้างสรรค์ให้ผลิตผลงานดีๆ แบบนี้ออกมาให้เราได้อ่านกันต่อไปด้วยครับ
ก่อนจะจากกันไปอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามให้ไปลองคิดกันต่อนะคะ
ครับ หนังสือเล่มนี้สอนให้เราตั้งคำถามกับกฎใหญ่ของสังคม แล้วสร้างกฎเล็กๆ ของตัวเองขึ้นมา เพื่อวิ่งในสนามของเราเอง
อยากให้ลองกลับไปสำรวจชีวิตตัวเองดูสักนิดค่ะว่า
ตอนนี้มีกฎใหญ่ข้อไหนของสังคมที่เรากำลังวิ่งตามอยู่อย่างเหนื่อยหอบโดยไม่รู้ตัวบ้าง และถ้าเราจะลองฉีกกฎนั้นทิ้ง แล้วเขียนกฎเล็กๆ ที่เป็นของเราเองขึ้นมาหนึ่งข้อ กฎข้อนั้นจะมีหน้าตาเป็นอย่างไร